เรามาอัปเดตข่าวคราวศิลปะกับ Art News กับงาน Thailand Phil Beginning Again Season สิบหก A Celebration of International Unity ที่จัดขึ้นณหอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล
วันนี้ วง Thailand Philharmonic Orchestra เริ่มต้นปีที่ สิบหก ใช้ชื่อธีมของซีซั่นว่า Beginning Again
ซีซั่นที่ สิบหก นี้ Thailand Phil จะทำอีกหนึ่งหน้าที่คือเยียวยาสังคม เรายังเจอโควิด สิบเก้า อีกพักหนึ่งนะถ้าเราทำใจอย่างนี้เราจะไม่รู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะไปสบายใจได้มันจะอยู่กับเราอีกระยะเถอะแต่ถึงแม้มันจะอยู่ ขณะเดียวกัน Thailand Phil คงจะทำหน้าที่นี้เยียวยาจิตใจคนไทย เยียวยาสังคม และผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะได้ความสุขจากสิ่งที่ Thailand Phil คงจะทำให้ในซีซั่นนี้ขอบคุณทุกท่านครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ เพราะว่าวง Thailand Phil เนี่ยก็เป็นวงที่มีชื่อมากของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นวงแนวหน้าเลย แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยก็คุณ conductor Scarano เนี่ยได้ได้เชิญให้ผมแสดงมาตั้งแต่ก่อนโควิด ตอนแรกเราก็นึกว่าเราต้องเลื่อนไปอีกอะครับ แต่ก็ยังโชคดีที่ไม่ได้เลื่อนไปอีกนาน เพลงนี้เป็นเพลงที่เอ่อเพราะมาก แล้วก็เป็นเพลงที่ฟังง่ายๆนะครับ ฟังสบาย ฟังไม่ไม่ไม่ยาก แล้วก็มีความไพเราะมาก แล้วก็ต้องมีฝีมือในการเล่นทีเดียว
แล้ว ก็คือมีความยากในบทเพลงอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ก็เวลาที่เราเล่นกับออร์เคสตรานี่มันก็สนุกดีอะครับ มันมีหลายเสียงนะเวลาปกติถ้าเล่นเปียโนเนี่ยเล่นเปียโนอยู่เดี่ยวอยู่คนเดียวนี่มันก็ไม่เอ่ออาจจะขาดสีสันไปบ้าง แต่เวลามีสีสันคนคนอื่นมาช่วยเล่นมันก็สนุกขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ดนตรีที่มันมันมันมีหลากหลายชนิด
แล้ว
เปียโนเนี่ยมีเดี่ยวก็มีหรือเล่นกับวงก็มีหรือเล่นเป็นสองสามชิ้นก็ได้ แต่เล่นกับวงนี่เป็นอันที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์สุดแล้วครับ วันนี้เห็นเห็นคนมาชมรายการการแสดงดนตรีคลาสสิกเนี่ยก็ชื่นใจนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิธีที่หาสุนทรีใส่ตัวเองเนี่ยได้อย่างดีทีเดียว แล้วก็เป็นทำให้ประเทืองปัญญาด้วยนะครับ เพราะว่าดนตรีที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาที่น่าสนใจมีอารมณ์หลากหลาย ถ้าสมมติเราได้เข้าถึงตัวดนตรีเนี่ยจะทำให้เราเข้าถึงโลกของจินตนาการของคีตกวีที่เขาแต่งเพลงไว้ทั่วโลกนะครับ ของไทยก็มีอันนี้ก็เป็นเอ่อของหลายๆชาติอย่างในครึ่งหลังนี่จะมีเพลงของหลายๆชาติมากน่าสนใจครับ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ Guest Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม